ประวัติศาสตร์หน้าใหม่แมนซิตี้กับทริปเปิลแชมป์สุดยิ่งใหญ่ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำตามความฝันของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของทางสโมสร หลังจากในช่วงหลายหลายปีที่ผ่านมา เรือใบสีฟ้าลำนี้ทำได้เพียงแค่เฉียดไปเฉียดมาตลอดกับความสำเร็จดังกล่าว ไม่ว่าจะซื้อนักเตะเข้ามาเท่าไหร่ หรือกุนซือที่เข้ามากี่คนซิตี้ก็ยังทำได้เพียงแค่มองสุดยอดถ้วยใบนี้แบบห่างๆ จนกระทั่งการมาถึงของสุดยอดกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่เจ้าตัวได้ค่อยๆสร้างรากฐานต่างๆให้กับทางเรือใบ ทั้งในเรื่องของแท็กติกแผนการเล่น หรือค่อยๆดันเยาวชนบางส่วนขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ รวมไปถึงการที่กุนซือชาวสเปนิชรายนี้ สามารถเลือกช็อปนักเตะเข้าสู่ทีม โดยที่ทางบอร์ดบริหารจะไม่เข้ามาแทรกแซงการทำงานเป๊ปกัวเดียล่าก็ได้ค่อยๆอัปเกรดซิตี้ไปทีละเรื่อยๆ และพวกเขาก็ขยับเข้าไปใกล้ถ้วยใบใหญ่ใบนี้ทีละนิดทีละนิด และพอรู้ตัวอีกทีในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา พวกเขานั้นสามารถเข้าไปไกลได้ถึงรอบชิงชนะเลิศถึง สอง ครั้ง และรอบรองชนะเลิศอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ในการเข้าชิงครั้งแรกของพวกเขาต้องพบกับความผิดหวังต่อการพ่ายแพ้ให้กับเชลซีในนัดชิง หรือโดนเรอัลมาดริดเขี่ยตกรอบรองแบบพลิกล็อก แต่เรือใบลำนี้ก็เดินหน้าปราบทีมแล้วทีมเล่าในฤดูกาลนี้ ทั้ง อาร์ บี ไลป์ซิก บาเยิร์นมิวนิก และตัวตึงประจำรายการอย่างเรอัลมาดริด จนพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และคู่ต่อสู้ที่จะมาขัดขวางแมนซิตี้นั่นก็คืออินเตอร์มิลาน และในการเข้าชิงครั้งนี้ไม่ใช่แค่การลบฝันร้ายจากรอบชิงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่มันพิเศษยิ่งกว่านั้น เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางซิตี้เองก็คว้ามาทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ ครับ ทำให้ทางเรือใบนั้นมีสองแชมป์เมเจอร์หลักอยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็หมายความว่าหากซิตี้ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เป็นถ้วยเมเจอร์ใหญ่อีกใบแล้วก็ พวกเขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ขึ้นบัลลังก์กลายเป็นผู้ที่คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อเกมเริ่มนะครับ หลายหลายคนก็คาดเดากันไว้ว่า ในเกมนี้จะเป็นทางซิตี้ที่คุมเกมและครองบอลทำเกมบุกกระหน่ำใส่ทางทัพงูใหญ่ แต่กลับกลายเป็นว่าอินเตอร์มิลานนั้นทำได้ดีเป็นอย่างมาก ในการเล่นเกมรับที่รัดกุม หรือการบีบแดนกลางของซิตี้ที่อินเตอร์นั้นเข้าถึงบอลรวดเร็วมากทำให้กลางของแมนซีเองมีอิสระในการเล่นที่น้อยมากๆ และทางเรือใบก็ต้องเจอกับข่าวร้ายเนื่องจากจอมทัพที่เป็นหัวใจของทีมอย่างเควินเดอบรอยน์ได้รับอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อได้ เลยทำให้มิดฟิลด์สัญชาติเบลเยียมรายนี้ได้อยู่แค่ในสนามประมาณ สามสิบห้า นาที ซึ่งเป็นภาพเดจาวูแบบเดียวกับตอนที่พวกเขาชิงกับเชลซีที่เดบรอยนั้นก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจากอาการบาดเจ็บที่ปะทะกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ซึ่งก็เป็นฟิลโฟเดนที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนเป็นสถานการณ์ที่ดูไม่ค่อยจะดูสู้ดีเลยสำหรับทางแมนซิตี้ อีกทั้งในเกมนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขานั้นดูเล่นได้แปลกจากมาตรฐานเดิมไม่ว่าจะเป็นทั้งมานูเอล อาคันจี จอห์น สโตน รวมไปถึงผู้รักษาประตูอย่างเอเดซอนที่ออกบอลพลาดอยู่บ่อยครั้ง ช่วงเริ่มต้นครึ่งหลังเองก็เป็นทางอินเตอร์ที่เริ่มต้นได้ดีจากการตั้งเกมได้ก่อนซิตี้แต่หลังจากนั้นไม่นานทางแมนซิตี้ก็เหมือนเรียกสติกลับมาได้ จากนั้นเรือใบที่ค่อยๆกลับมานวดงูใหญ่ทีละนิด จนกระทั่งในนาทีที่ หกสิบแปด หลังจากที่ซิตี้บุกอยู่นาน ในจังหวะที่อาคันจีแทงบอลทะลุให้กับเบอร์นาโดซินวาหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ซึ่งซินวาก็ใจเย็นและดึงจังหวะ และเปิดกลับเข้ามาจังหวะเดียวและบอลฉลับแนวรับจากนั้นก็เป็นโรดรีที่รออยู่บริเวณแถวแถวเขตหัวกะโหลก วิ่งเข้ามาแปบอลแบบเน้นๆ และบอลก็ได้อ้อมนักเตะอินเตอร์ทั้งสองคนอย่างดาเมียนกับชาฮานกรู เข้าไปที่มุมแคบของเสาแรกแบบสวยๆ นั่นกลายเป็นประตูขึ้นนำของทางซิตี้ไป และในช่วงเวลาที่เหลือซิตี้เองก็ยังบุกต่อใส่อินเตอร์ แต่ก็ต้องชมผู้รักษาประตูของทัพงูใหญ่อย่างอันเดรโอนาน่าที่เซฟลูกอันตรายได้ช่วงท้ายเกม อินเตอร์ก็ยังไม่ยอมด้วยการเดินหน้าบุกเพื่อทำประตู ถึงแม้ในเกมนี้ นายด่านของเรือใบอย่างเอเดซอนจะจ่ายบอลพลาดบ่อย แต่ช่วงท้ายเกมเขาก็กลายเป็นฮีโร่ของทีม ที่เซฟทั้งลูกโหม่งจอจอของลูกากู และลูกโหม่งจากจังหวะเตะมุมครั้งสุดท้ายของเกมโดยโรบินโกเซน ซึ่งสุดท้ายก็เป็นเรือใบที่ยื้อไว้จนหมดเวลาทำให้แมนซิตี้เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาลนี้ แถมมันยังกลายเป็นทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรก กับการคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรภายในฤดูกาลเดียวกันอีกด้วย ส่งให้เรือใบสีฟ้าลำนี้เป็นทีมที่แปดในประวัติศาสตร์ที่ได้ทริปเปิลแชมป์และเป็นทีมที่สองจากเกาะอังกฤษต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำไว้ได้ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทั้งนี้ทางพวกเราแวดวงฟุตบอลก็ขอแสดงความยินดีกับแมนซิตี้และเหล่าสาวกซิติเซนกับฤดูกาลแห่งประวัติศาสตร์ พวกคุณสมควรได้รับมันและเหมาะสมอย่างยิ่ง และในช่วงนี้เราก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับแมนซิตี้ที่พร้อมจะมาลงให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เตรียมติดตามกันไว้ได้เลย ซึ่งสุดท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการคว้าทริปเปิลแชมป์ของเรือใบสีฟ้า ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเรา แวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ